เดี๋ยวมันสอบอยู่
ใช่ ใช่
เอาไหม
หนึ่งสอง
แม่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 
โอ้ย โอ้ย
ซึ่งจะนอนหา
สง่ามแม่กรรมการ
ขาเสียงคนที่หัว
ยกผมยกผม
นะคะ
สวัสดียี่สิบคนดูครับ
ว้ายโอ้กง
สวัสดีสามสิบเจ็ดครับสวัสดีทุกท่านครับรับชมจากที่ไหนกันบ้างเนาะ อ่าเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับ สี่สิบเอ็ดคนครับ
เดี๋ยวตีเราดู มาไหม มา แซม ต้องไปหนึ่ง
ไลฟ์สดอยู่
ไอ้มีเน็ต
มีอยู่
กรรมการเนาะ
ใครเอ่ย ทรงผมไหม ทรงผมไหม
สวัสดีครับ
ชวน ผมทรงอะไรครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดี
นี่ไงพี่แชมป์ก็บ่อย
ปล่อยแล้ว อ้วนอ้วนอ้วน
อันไหนเนี่ยพี่บอย
เล่นแต่เกมพวกนี้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นเน็ตพี่แชมป์ก็ได้
นี่แหละครับสภาพทำไมทุกคนถามว่าน้องดิวหายไปไหน
โอ้คนเก่งมากอยู่อะไร
สวัสดี
ศูนย์สี่ตัวเจ็ดเก้าศูนย์สอง
เรียกคนดูหน่อย เรียกคนดูหน่อย
มาเออมา
เน็ตสะดุด
ชอบมากเลยหลอด
เน็ตสะดุดอ่ะเข้าไปดูดิเน็ตสะดุด มันดูได้ไหม
พ่อพี่น้อง
เน็ตสะดุดเหรอครับโอ้เน็ตสะดุดสะดุดไหม ชัดไหมไม่ชัดเลยเหรอ ต้องเอาเน็ตคนอื่นแล้วล่ะอาย
พี่บอยปล่อยเน็ตไหมพี่ พี่บอยปล่อยเน็ตไหม
เน็ตสะดุดครับเน็ตสะดุด
มี
โอ้คนเบิงแหมหาทิปเก่าคนหนึ่ง ดอม คนมหอนลอยบ่ได้กิน เขาแรงกันมั้ย
ใช่ เขาก็มาเกิดว่า
คนมหอนลอยบ่ได้กินเขาแรงหรอกมัน
เจ้านอนเว้น
มันเสาร์วันหยุดเนาะนอนเลย สวัสดีครับสะดุดไหมครับ ชัดหรือยังครับ
อันนี้
เอิญคนมาเบิ่งมันหอนลอย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นั่นสวัสดีค่ะครูแชมป์นั่น
เน็ตคู่แหมเอาบอยเอามาไลฟ์สดดิเดี๋ยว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 ไลฟ์ใหม่นะครับ